สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับครูฮานะคะ กับห้องเรียนครูอัมพิคานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะนักเรียน จากสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนศูนย์ถึงห้ากันใช่ไหมคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนหกถึงสิบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าหกถึงสิบกับศูนย์ถึงห้าจะแตกต่างกันไหมนะ เราไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นักเรียนเห็นรูปบนอะไรบนหน้าจอคุณครูคะ อ่า เป็นรูปกระต่าย กี่ตัวคะนักเรียน กระต่ายหกตัวเก่งมากค่ะ แล้วถ้าคุณครูจะแยกกระต่ายหกตัวออกเป็นสองกลุ่ม คุณครูสามารถแยก เป็นกระต่ายกลุ่มละกี่ตัวได้บ้างคะ เชื่อว่านักเรียนหลายคนก็มีคำตอบนะคะ อ่ะ เดี๋ยว อันแรกเดี๋ยวคุณครูจะลองแยกเป็น กระต่ายหนึ่งตัว อยู่ตัวเดียวหนึ่งกลุ่มนะคะ และส่วนที่เหลือก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นห้าตัว อ่ะ ยังจำได้ไหมคะว่าส่วนย่อยทั้งสองอันเมื่อรวมกันแล้วเท่ากับส่วน รวม อ่ะ เราก็จะได้ห้ากับ ขออภัยลูก จะได้หนึ่งกับห้าเป็น หกนั่นเอง เก่งมากค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะนำ อ่า รูปกระต่ายมาเขียนเป็นตัวเลขนะคะ อ่ะ แรกๆเราก็เขียนแทนจำนวนกระต่ายทั้งหมดคือหกตัว แทนด้วยเลขหก เมื่อกี้ครูแยกเป็น เป็นอะไรคะ อ่ะ เป็นหนึ่ง กับ ห้า ก็จะได้ว่าหนึ่งกับห้า เป็นหกนะคะ ซึ่งหกเนี่ยถ้าเราหาส่วนย่อยของ หกมันมีอยู่หลายตัวหลายคู่ด้วยกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปนะคะว่าเป็นตัวเลขอะไรต่อ อ่ะ เลขอะไรต่อคะ เมื่อกี้หนึ่งกับห้า เราเดี๋ยวคุณครูจะใส่เลขสองก่อนนะคะ ให้นักเรียนคิดนะคะว่า สองรวมกับอะไรนะถึงได้หก อ่ะ สองรวมกับสี่ สองกับสี่เมื่อรวมกันแล้วจะได้เท่ากับ หกเก่งมากค่ะ ต่อไป นะคะ นอกจากหนึ่งกับสี่ ขอไปลูกหนึ่งกับห้า สองกับสี่แล้วยังมีตัวอะไรคะ ที่บวกกันแล้วได้หก อ่านั่นก็คือสาม กับ สามนั่นเองเก่งมากค่ะ สามกับสามเป็น หก หรือสามบวกสามเท่ากับหกนั่นเองเก่งมากค่ะ สุดท้าย นอกจาก หนึ่งกับห้า สองกับสี่ สามกับสามแล้วมีตัวอะไรคะที่รวมกันแล้วได้หก อ่ะนั่นก็คือ หก กับ ศูนย์นั่นเองค่ะหรือว่าศูนย์กับหกนะคะ เมื่อเราเอาหกมาบวกศูนย์แล้วได้เท่ากับ หกเก่งมากค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นส่วนรวส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวนหกนะคะมันก็จะได้ตั้งแต่ศูนย์กับหกหรือหกกับศูนย์นะคะอันแรก อันที่สองก็คือหนึ่งกับห้าหรือห้ากับหนึ่งนะคะ อันที่สามก็คือสองกับสี่หรือสี่กับสองนะคะ และสุดท้ายก็คือสามกับสามนะคะ อ่ะทั้งหมดนี้นะคะหนึ่งกับศูนย์หรือหกกับศูนย์เนี่ยเมื่อเรานำไปเขียนนะคะในการบวกเราสามารถที่จะสลับที่กันได้นะคะหรือเราสามารถที่จะนำศูนย์ขึ้นก่อน แล้วหกมาบวกตามหลังก็ได้หรือเราจะเอาหกขึ้นก่อนแล้วศูนย์มาตามหลังก็ได้นะคะมันก็จะได้ค่าเท่ากันนั้นก็คือหกนั่นเอง ตัวอื่นๆก็เช่นกันค่ะเราสามารถที่จะสลับตำแหน่งกันได้ นะคะ ห้ากับหนึ่งเราสามารถที่จะเอา หนึ่งขึ้นก่อนและตามไปด้วยห้าก็ได้นะคะสองกับสี่เราก็สามารถที่จะเขียนเป็นสี่กับสอง ได้นะคะซึ่งจำไว้นะคะแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าการสลับที่แต่คำตอบสุดท้ายส่วนรวมทั้งหมดมันก็คือหกนั่นเองนะคะนักเรียน ตอนนี้นักเรียนเห็นรูปอะไรคะ อ่าเป็นตุ๊กตาเป็ดตุ๊กตาเป็ดมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ตุ๊กตาเป็ดมีทั้งหมดแปดตัวแล้วคุณครูจะต้องเขียนในวงกลมใหญ่หรือว่าในส่วนรวมเป็นจำนวนเป็นตัวเลขอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นตัวเลขแปด แปดเนี่ย ถ้าคุณครูจะแยกเป็นสองกลุ่ม คุณครูสามารถแยก เป็นตัวเลขอะไรกับตัวเลขอะไรคะ อ่าหลายคนก็มีหลายคำตอบนะคะ อาจจะเป็น สองกับ ครูเขียนนะคะ สอง กับหก ก็ได้เท่ากับแปด หรือว่านักเรียน บางคนบอกว่าอาจจะไม่ใช่สองกับหกนะคะ คุณครูมีตัวอื่นอีก อ่ะเราก็สามารถที่จะเขียนตัวอื่นอีกได้นะคะ อ่านอกจากสองกับหก เดี๋ยวคุณครูจะเขียนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ สี่ กับสี่ อ่ะ แบบนี้ก็ได้เป็นแปดเหมือนกันนะคะ ก็มีอีกหลายตัวนะคะที่ เราเอาส่วนย่อยทั้งสองตัวมาบวกกันแล้วได้เท่ากับแปดนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่าตัวอย่างนี้นะคะ คุณครูกำหนดมาเลยว่าส่วนรวมก็คือเก้าและส่วนย่อยคุณครูกำหนดมาตัวเดียวคือห้านักเรียนลองหาสิคะว่าห้า รวมกับอะไรแล้วได้เท่ากับเก้า ห้ารวมกับอะไรแล้วได้เท่ากับเก้า อ่าห้ารวมกับอะไรคะ หรือว่าห้าบวกกับอะไรเอ่ยถึงได้เก้า อ่าห้าบวกสี่นะคะ ห้าบวกสี่ก็จะเป็นเก้าหรือเขียนในรูป การเขียนประโยคตอบในแบบของส่วนย่อยส่วนรวมก็จะเป็นห้ากับสี่เป็นเก้านั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างสุดท้ายในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ได้กำหนด ตัวส่วนย่อยมานะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าส่วนรวมได้มาจากอะไรเอ่ย อ่าส่วนรวมได้มาจากส่วนย่อยสองตัวมารวมกันนะคะ ก็ได้เท่ากับส่วนรวม แล้วเจ็ดถ้าเอามารวมกับสามแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เจ็ด เจ็ดกับสามรวมกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าได้เท่ากับสิบเก่งมากค่ะ ก็จะได้เท่ากับสิบ อ่าสรุปอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะสำหรับส่วนรวมและส่วนย่อยนะคะ ส่วนย่อยนั้นก็คือเป็นตัว อะไรเอ่ยตัวที่แยกมาจากส่วนรวมนะคะ หรือว่าตัวที่แบ่งมาจากส่วนรวม เมื่อเอาส่วนย่อยสองตัวนะคะ มารวมกันหรือว่ามาบวกกัน ก็จะเท่ากับส่วนรวมหรือในวงกลมใหญ่ด้านหน้านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะทำการบ้านนะคะในหนังสือเรียนแบบ หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้า สามสิบแปดถึงสี่สิบ นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ